อันนี้อัดแล้วสินะ สวัสดีครับ ผมชื่อนาย Kontachart Sukluang รหัสนักศึกษา 68200057 วิศวกรรมหุ่นยนต์และอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะ 4A ภาคเรียนที่ 1 วิชา Engineering Drawing จะมานำเสนอเรื่อง Arc Tool หรือเส้นโค้ง ผมมีแผลที่ปากอาจจะพูดไม่ค่อยชัดต้องขออภัยด้วยครับ แล้วก็อินเทอร์เน็ตก็ไม่ค่อยจะเสถียรอาจจะช้าบ้างต้องขออภัยนะ อย่างแรกก็คือเข้า SolidWorks ก่อนนะรอสักครู่ พอได้หน้าต่างนี้มาก็กดไปที่คำว่า Part นะ รอสักครู่ พอได้หน้าต่างนี้มาก็ไปที่ Sketch แล้วก็เลือก To Sketch นะ ซูมเข้าซูมออกได้นะ แล้วก็เลือก Point Plane นะไปที่จุด Origin นะ ก็อย่างแรกคือเราต้องเริ่มต้นด้วยลายก่อนฮะ สร้างเป็นรูปสามเหลี่ยม สอง สามฮะ จากนั้นก็กด ESC เพื่อออกฮะ แล้วก็ที่ Source Dimension เพื่อกำหนดขนาดฮะ ก็กดตรงนี้ แล้วก็ลากลงมา ก็เอาเป็น100ฮะ แล้วก็กดถูกต้อง ก็กด Source Dimension เหมือนเดิมฮะ แล้วกดอันนี้ และอันนี้ฮะ แล้วก็จะเป็นองศา แล้วก็เลือกเป็น 50 องศาฮะ แล้วกดถูกเลยฮะ จากนั้นก็ กดจุดนี้ฮะ แล้วกด Ctrl แล้วก็กดเส้นนี้ฮะ ออกเลยสตาร์ทได้ใช่ไหมกดจุดนี้ฮะ กด Ctrl ค้าง แล้วกดอันนี้ฮะ ก็ เอ๊ะ โอเคฮะ คราวนี้เราเริ่มการใช้ arc เลยฮะ ก็เส้นโค้ง arc ก็อยู่ที่สาหัสนะครับเริ่มจาก สักครู่นะครับ เริ่ม point arc ก่อนเลยฮะ กดที่เส้น origin ฮะ ก็มาที่จุดนี้กดคลิกซ้าย แล้วก็ลากนะฮะ กันดู ขออนุญาตอีกรอบนะฮะ Center Point Arc กดอันนี้ฮะ ลากไปที่จุดนี้ฮะ ครู่เดียว จุดนี้นะ กด horizon เราก็จะได้รูปสามเหลี่ยมอย่างนี้นะ จากนั้นก็จะเลือกการใช้ arc นะฮะก็ center point arc กดที่จุดนี้ฮะ จุด origin ลากมาตรงนี้ฮะ แล้วก็กดคลิกซ้ายแล้วก็อีกรอบหนึ่งก็คือกดตรงนี้ฮะ เราก็จะได้เส้นโค้งมาครับ แล้วกด ESC เพื่อออกฮะ เส้นนี้ฮะ แล้วก็ for construct นะ แล้วก็กดถูกนะ กดที่เส้นนี้ แล้วก็ for construct นะฮะแล้วกดถูกนะ กดเส้นนี้ แล้วก็กด for construct นะ แล้วกดถูกนะ เราก็จะสร้าง arc โดยใช้ shortcut arc ก็ลากมาที่จุดนี้กดคลิกซ้ายแล้วก็จะได้ภาพอย่างนี้ครับ กด ESC เพื่อออกครับ แล้วก็จะใช้ arc ต่อนะฮะก็คือ three point arc ก็กดไปที่จุดนี้ฮะ ก็ที่จุดนี้ครับ จากนั้นก็ลากมา ก็จะได้ เส้นโค้งเป็น arc อันที่สามกด ESC เพื่อออกครับ กด Smart Dimension เพื่อ วัดขนาดครับ เลือกเป็น 70ครับ แล้วก็กด ถูกต้องครับ ก็กด ESC ครับ อันนี้ก็จะเรียบร้อยการใช้ arc ก็คืออันนี้ arc อันนี้ ก็ ถ้ารีบเกินไปก็ต้องขออภัยครับถ้า ผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ครับ ขอขอบคุณครับ